เอาพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง FC ทางไกลและทางไกลมื้อนี้ก็มาพี่น้องมามื้อนี้ กิน นอนเพียนำกันพี่น้องมื้อนี้เนี่ยพี่น้อง บ่ได้จุดอกพี่น้องนอนเพียมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อบุญออกพรรษาพี่น้องก็เลยเอาซีนพี่น้อง เอาซีน500พี่น้องบ่ได้เอาหลายดอกพี่น้อง เนี่ย เอารถที่นอนเพียกันพี่น้องมา เดี๋ยวมานอนเพียมื้อนี้พี่น้อง นี่เพียได้เลยพี่น้องต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้ว นี่เพียนี่ขมดีจีดอกเชื่อสดไปเอาซีนมาพี่น้องมื้อนี้มานิดไปเอาซีนมามื้อนี้บุญกันเลย ได้ซีนมาพี่น้อง เอาซีน500กับซุ้มผู้เฒ่าพี่น้อง ก็เลยมาเห็นนอนเพียกินพี่น้อง อยู่ไห่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หน้าลูกสาวก็ได้ นอนเพียตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ต้องเอาตอนน้อยดอก มาแซ่บพี่น้องตอนน้อย เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเลยพี่น้อง นี่ สูตรบ่าวนิดพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยลูกสาวก็ได้เบิ่งพี่น้อง นี่ มาเพียไปจักพักหนึ่ง แต่ถึงใส่เดี๋ยวเฮาซอยผักกันพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ขอซอยผักกันเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตซอยผักก่อน นี่ ซอยผักใส่ ลาบใส่ก้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อบุญออกพรรษาพี่น้องมื้อนี้ออกพรรษาอยู่บ้านพี่น้องบ้านนาลูกเขียนพี่น้อง มีบุญพี่น้อง มาออกพรรษาอยู่พี่เริ่ม มื้อแรกพี่น้อง ก็เลยขาซีนพี่น้อง เบิ่งสิปรุงบัดนี้พี่น้อง พริกบ่ต้องใส่หลายพี่น้อง บ่มักเผ็ดหลาย ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย ใส่แป้งนัว แล้วแต่มักโอ้แป้งนัวเม็ดใหญ่เลย พอ พอ เดี๋ยวใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องบ่ใส่รสปลาแดกพี่น้องบ่แซ่บ ใส่เกลือเอาก็พอเลยพี่น้องเอ้ย หมามันเห่าหยัง เห่างัว เดี๋ยวจะได้บ่พอจึงใส่ตื้มอีกพี่น้อง เนาะ ตัวใดบ่พอเขาก็ใส่ใหม่พี่น้อง ก็เอิ้นมาเพียพี่น้อง คันบ่พาวนี่มาแบบโดนๆนี่จักหน่อยพี่น้องจะเข้ากันดี มีต้มน้องได้พี่น้องเอ้ย สะดวกต้มอยู่ <coughs> ลูกสาวก็บ่อยู่พี่น้อง ยังไม่ได้นอนนี่ตื่นแต่เช้าลูกสาวอะไรแต่พอไปพู น่านห้อง พี่น้อง เบิ่งลองซีมเบิ่ง เป็นไงรสชาติเบิ่งเอาตับมาเลย พี่น้อง อือหือ เข้าท่าพี่น้อง ขมครับพี่น้องอำลำดีพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ผักกันพี่น้อง ทั้งเพียทั้งบีใส่นำกันพี่น้อง ผสมกันเลย นี่ ใส่ผัก ครับเพื่อบอกเผ็ดเบิ้งซื้อเผ็ดอีกจะหน่อย ยันสะดวกกินเผ็ด นี่พี่น้อง โอ้ยลูกสาวกะ เดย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  เอ้ยเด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 ย นี่พี่น้องเบิ้งบ้าน ได้เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวทาต้มพี่น้อง ขออนุญาตซีมก่อนพี่น้องนี่
เนี่ย
อือหือ
เชียร์ยังโอเค
พี่น้อง เดี๋ยวค่ะ ต้มพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง เอาสิ้น500พี่น้อง สิ้นควายพี่น้อง เขาขาสิ้นควายเอา500 บุญบ้านพี่น้อง ตอนเห็นบริถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง น้อยบ่ พี่น้อง กินอยู่นาพี่น้อง แบ่งกันไว้อยู่เฮือนพูดหนึ่ง อยู่นาพูดหนึ่ง ฝนตกพี่น้อง เพื่อนก็บริเกี่ยวเข่า สองมือเลยฝนตกวานนี่ก็ตกอยู่แต่ตกบ่แห้งไปเลยฟังเบิ่งอีกมื้อนี้พี่น้อง ฝนน่าจะตกอยู่มื้อนี้ก็ได้ ปู้คักพี่น้องคือเก่าพี่น้อง คักชิแม็ก งัวตัวใด
สองแล้ว
ข้าวก็สุกดังเต็มนาเลยพี่น้อง แต่บ่ทันได้เกี่ยวดอกพู้นแหละ เลิกบุญพู้นแหละพี่น้อง จักมื้อสองมื้อก่อน พักมึงพ้นนำพี่น้องเอ้ย คงจะได้เกี่ยว เช้าก็นอนละ ตื่นแต่เช้าพวก แต่พอไปเอาซี้นพวก แต่ตี 3 พู้นพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิซูมเบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ครึ้มฝนเลยพี่น้องนี่ ครึ้มฝนนำ แดดนำพี่น้อง นี่นั่งอยู่เตียงพี่น้อง กินข้าวผู้เดียวพี่น้อง แต่ดวงมาแต่เอาลูกนอน บ่ทันได้กินดอก พุ้นแหละ จักหน่อยพุ้นแหละพี่น้อง แต่ดวงได้กินตามหลัง วันนี้กินก่อน ถ้าดวงกินตามหลัง ซอยตอนใหญ่พี่น้อง เต็มคำเลยพี่น้อง ตอนน้อยมันสะใจพี่น้อง ก็เลยใส่ตอนใหญ่ ตื่นแต่เช้าพี่น้อง อยากข้าว ตื่นแต่เดิกๆ พุ้น ไปขัวซี้นกับเจ้า เฮ็ดกินบ่หลายดอก แบ่งสองพูดเอามาหนานำอยู่เฮือนนำ ยันซุมน้องมา แล้วก็ไว้ตักแห้งมาให้ลูกสาวนำพี่น้อง ไว้ป้อนน้องอาลินนำนี่ ก็เลือดเนี่ย ขมครับพี่น้อง มันนี่ใส่ เพียผสมกับบีพี่น้อง ขมอำลำเลยพี่น้อง ตัวต้มก่อนนะ สาวตื่นพี่น้อง ตับก็สดๆเลยพี่น้อง ควาย สดอยู่พี่น้องควายเถิกพี่น้อง สดคักอยู่พี่น้องเนี่ย ได้สดนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เส โดนๆกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บอยู่พี่น้อง คือกินดุหลายมันก็บ่ค่อยปานใด โดนๆกินเทื่อหนึ่ง มันก็แซ่บอยู่ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผมได้เบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องดอนคือเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง